เดี๋ยววันนี้นะครับซันก็จะพาเพื่อนๆมาซื้อ furniture disney กันดีกว่านะฮะ จากครั้งที่แล้วครับซันทำคลิปกิจกรรมรวมของ disney ไปใช่ไหมเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยซันจะมาซื้อ furniture disney ด้วยตั๋วนี้ครับ Home Delivery นะ นี่นะครับมันก็จะมีทั้งหมด9 10 11 2 13 ชิ้นใช่ไหม แต่เราคงไม่ซื้อหมดหรอกนะครับถ้าเกิดซื้อหมดมันก็ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่อยากซื้อหมดล่ะต้องทำยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเราก็มาดูของกันคร่าวๆก่อนว่า แต่ละชิ้นเนี่ยมันบวก stat เท่าไหร่กันบ้างนะครับอย่างนี้เนี่ยซันชอบมากเลยนะครับมันเป็น ที่นอนกึ่งอะไร <laughs> กึ่งราชรถเหรอ <laughs> นะครับนอนไปด้วยแล้วก็ เป็นกึ่งรถด้วยนะครับสวยๆดีคล้ายๆรถฟักทองนะ นี่กระจกวิเศษนะครับใครงามเลิศในปัตตภีนะเป็นเดวิลลิงนะครับ ก็เป็นดีไซน์เก๋ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะมันก็จะมีแต่ละชิ้นครับที่บวก stat แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็นพรมวิเศษนะอันนี้ก็อยากได้นะครับมีตะเกียงมาให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีจินนี่ออกมาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเทียนเป็นประตูมีพวกนี้ครับ อย่างของเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันใช้เซนีซื้อได้ก็ซื้อเลยครับ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้าเกิด เราซื้อไปเนี่ย มันก็จะได้ stat ไปด้วยนะครับ ซื้อไปเถอะนะครับตังหาใหม่ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือหลักๆคือไอ้พวกเหรียญแมวเนี่ย มันต้องเติมนะครับฉะนั้นเราใช้เป็นตั๋วHome Delivery ก็ได้นะครับตั๋วฟ้าๆที่เราได้มาจากกิจกรรมครั้งที่แล้วแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่า มันมีอะไรน่าซื้อมั้งนะครับ อันนี้มี38ตั๋วนะ อันนี้ครับมันก็จะเป็นตั๋วรวมนะครับ ซื้อปุ๊บ เราได้เกือบทุกชิ้นเลยนะ รถฟักทองเนี่ย ก็น่าซื้อนะครับแต่โอ้โหแพงมากเลยนะฮะ บวก ATK 12แน่ มีถูกกว่านี้ไหมอันนี้คือถูกสุดนะครับ6แมว8แมว12แมว13แมว24แมว24แมว25แมวเนี่ยแหละ25แมวสวยด้วยนะครับแล้วก็บวก HP ตั้ง120ใช้ตั๋วเลยนะครับ เห็นไหมมันหักตั๋วนะครับมันจะไม่หักเหรียญแมวเรา เห็นไหม เหมือนได้ของฟรีเพื่อนๆใครมีก็ไปใช้กันได้นะครับหรือว่าจะใช้กับ furniture อันอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นเทศกาลของ disney แล้วเนี่ยยังไงของ disney เนี่ยสวยกว่าแน่นอนนะ เหลือ13ตั๋วนะครับก็ ซื้อไปเถอะนะฮะเพื่อความอยากได้นะครับ stat สเติร์ดไม่สนละนะครับ อยากได้ตะเกียงวิเศษนะครับ แล้วก็ทำการกดใส่ไปครับ ต้องกดใส่กับไนท์พวกเนี้ยที่มันซื้อมาจากเซนีครับไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะ บางคนมันก็อยู่ในกระเป๋านะครับ มากดปลด stat ที่สมุดนะครับ ได้ HP Def อะไรกันไปได้ค่า MATK อะไรอย่างเงี้ยฮะเล็กๆน้อยๆกันไป โอเคครบแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ เราลองไปแต่งบ้านกันดูไหมว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อชิ้นไหนยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะถ้าชิ้นไหนมันสามารถทำอะไรได้พิเศษพิเศษอย่าง furniture ที่เป็นเรืออย่างเงี้ยเพิ่มการโจมตีธาตุน้ำแบบคลิปที่ซันเคยทำใช่ไหมครับไม่รู้ว่าพวกนี้มันมีหรือเปล่านะยังไงก็ไปลองซื้อกันถ้ามีมาบอกข่าวเลยนะจะได้ลองให้เพื่อนๆท่านอื่นดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เอารถที่นอนวางตรงนี้แล้วกันนะครับ วางกลางแจ้งเนี่ยแหละนะฮะ จะได้ดูเหมือนประมาณว่าเวลาเจ้าหญิงนะฮะ เสด็จออกมา <laughs> เราก็จะมีราชรถมารอใช่ไหมครับ <laughs> ให้เหมือนเจ้าหญิงฟักทองนะฮะ ซินเดอเรลล่าหรือเปล่า วิธีสร้างข้างนอกนะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปบ้านนะหาก่อน นี่ฮะอยู่นี่ฮะ ถ้าใครจะมาสร้างข้างนอกนะครับต้อง ใช้ skill นี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีกาฟ้าเดินออกมานะ หารถก่อน รถที่นอนอยู่ไหน เอ๊ะนี่นะครับอยู่นี่นี่เอง เอามาวางเลยปั๊บ ตรงนี้แล้วกัน ทางขึ้นอยู่ทางนี้เฮ้ยผู้ชมเห็นดีกว่าทางนี้น่าจะสวยกว่านะครับ กดวางไปนะครับ แล้วพรมกับตะเกียงล่ะวางไหนดีนะครับก็วางตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> เผื่อเราจะบินไปไหนนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าบินได้หรือเปล่านะแต่น่าจะบินไม่ได้แหละนะครับเขาคงไม่ทำอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่เกิดบินได้นี่แบบโอ้ยเท่มากเลยนะ แต่จริงๆน่าจะเอาไปทำเป็นสัตว์ขี่นะครับ ทำไมเขาไม่ทำเป็นสัตว์ขี่วะนะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปนอนให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะฮะ แต่ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับจะได้เข้ากับธีมนะ เป็นซินเดอเรลล่านะฮะ จะได้เข้ากับธีม มาแล้วครับอ้าว ขึ้นใหม่ๆ โอเคนะ ไม่เห็นเดี๋ยวถ่ายรูปให้เห็นก่อนอุ้ย <laughs> ขอโทษด้วย ขอโทษพะยะค่ะอุ้ย เฮ้ยผิดมุมไอ้บ้า ไปส่องเลยมุมนั้น มันเหมือนกับมันหันหัวผิดหรือเปล่าเพื่อนๆ มันน่าจะหันหัวอีกฝั่งนะ หันหัวฝั่งนั้น <laughs> เอาก็ตามนั้นนะฮะ ช่างมันนะฮะโอเคก็สวยดีนะครับ บอกเลยว่าชิ้นนี้เนี่ยยังไงทุกคนก็ต้องมีนะครับไม่แพงด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะ พร้อมนะเจ้าหญิงนะ โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับอันนี้ก็คือภาพที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ <laughs> แต่ใครอย่าไปแอบถ่ายตอนนอนนะ <laughs> มันคงดูไม่ดีนะครับโอเคนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมไปใช้ตั๋วกันเยอะๆนะครับ